สวัสดีครับนักเรียนสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับผม เราจะมาเข้าเนื้อหาต่อกันเลยนะครับ ในภาพนี้นะครับก็จะมี คนที่ทำกิจกรรมต่างๆ เช่นในภาพที่1นะครับทำกิจกรรมปลูกผัก ครูเกมเข้าใจว่าเขาขุดดินเพื่อที่จะทำแปลงผักนะครับผม คนที่2เนี่ยนะครับเป็นเด็กกำลังทาสี นะครับ คนที่3นะครับก็คือจะเป็นคนที่กำลังปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนกลุ่มที่4จะเป็นการทำฝายน้ำล้นนะครับ เหมือนกับสร้างเขื่อนทำนบน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยไว้ใช้ในหน้าแล้งนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับ เป็นรูปที่ บุคคลกลุ่มบุคคลนะครับกำลัง เหมือนกับปลูกต้นไม้เนาะนะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเขาเท้าเขาอยู่ในโคลนนะครับ เขากำลังปลูกป่าชายเลนนะครับ ป่าชายเลนก็คือป่าที่อยู่ริมน้ำนะครับริมน้ำริมคลองที่อยู่ในบริเวณ ติดกับทะเลนะครับ เราเรียกว่าป่าชายเลนนะครับ ป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างไร เป็นป่าที่ถ้าเกิดว่ามีสัตว์น้ำตัวเล็กๆเนี่ย เขาก็จะมาเติบโตที่นี่ โดยที่แม่ของเขาก็อาจจะวางไข่บริเวณนี้นะครับ พอวางไข่เสร็จแล้ว เขาก็จะคลอดลูกเนาะนะครับผมคลอดลูกมา เสร็จแล้วลูกปลาเนี่ยถ้ามันไปอยู่ในทะเลหรือว่าในแม่น้ำอ่ะ เขาก็จะแบบโดน พวกปลาหรือว่าพวกสัตว์ที่ กินเนื้อนะครับผมเขามาจับเอาปลาตัวเล็กเนี่ยไปกินนะครับ เช่นปลาช่อนปลาชะโดที่มันจะชอบ กินลูกปลาตัวเล็กๆนะครับผม นะครับ กิจกรรมต่อไปก็คือเด็กนักเรียนเตะฟุตบอลนะครับ เด็กนักเรียนเตะฟุตบอล กิจกรรมที่ครูเกมเอาให้ดูเนี่ยนะครับ จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานในร่างกายแทบ ทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีรูปใดเลยที่ไม่ใช้พลังงาน อย่างเช่นนักเรียนเนี่ย ขนาดตื่นมาเนี่ยแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำ ไปช่วยแม่ทำกับข้าวไปช่วยแม่ทำงานบ้าน หรือบางคนเล่นเกมโทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็เป็นการใช้พลังงานแล้วนะครับ แต่เราจะใช้พลังงานอย่างไร ให้พลังงานนั้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากที่สุด มี เกิดการคุ้มค่ามากที่สุด จะเอาเวลาเอาพลังงานเนี่ยไปเล่นเกม หรือว่าจะเอาพลังงานเนี่ยไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับผม และในการที่เราจะเติมพลังงาน เราก็จะต้องรับประทานอาหาร เหมือนกันกับครูเกมต้องการที่จะเดินทาง ครูเกมก็ต้องรับประทานอาหารก่อน เพื่อให้ครูเกมเนี่ยมีแรงที่จะเดินทาง มีแรงที่จะขับรถนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่าอาหารที่พวกเราได้รับประทานเข้าไป จะประกอบไปด้วยสารอาหารอะไรบ้างนะครับ สารอาหารก็จะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่นะครับ และครูเกมขอแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำนะครับ น้ำที่พวกเราดื่มกินนี่แหละนะครับ จะมีความสำคัญอย่างไรกับตัวเรา เดี๋ยวเราจะได้เรียนในชั่วโมงนี้นะครับ มาดูที่สไลด์นี้ครับนักเรียนครับ สไลด์นี้นะครับ ก็จะเป็นอาหารที่ เป็นประเภทเนื้อนะครับ เนื้อ นม ไข่ บัตเตอร์ หรือว่าเนย แล้วก็จะเป็นพวกเม็ดถั่วนะครับ พวกเม็ดถั่ว สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าโปรตีนนะครับ โปรตีนมีความสำคัญอย่างไรกับพวกเรานะครับ โปรตีนนั้นจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต เขาจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย และเป็นแหล่งพลังงานที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเรานะครับ ถ้าเราอยากแข็งแรง อยากที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายนะครับ ส่วนที่สึกหรอในร่างกายคืออะไรนะครับ เหมือนกับว่าเราเนี่ยเหนื่อยล้า เสร็จแล้วกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดอาการอักเสบ หรือว่ามันสลายตัวไปนะครับ โปรตีนนี่แหละก็จะไปช่วยเสริมให้ร่างกายเรานั้นกลับมาแข็งแรงเป็นปกตินะครับ ส่วนที่มันอักเสบมันก็จะดีขึ้นนะครับ นี่คือความสำคัญของโปรตีนนะครับ